สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำหมูสะเต๊ะสูตรทำกินทำขายได้เลยนะคะ
พร้อมวิธีการหั่นหมูให้เป็นแผ่นบางๆ เท่าๆกันสวยงามดีแบบนี้ค่ะ
เคล็ดลับวิธีการหมักหมูยังไง ให้นุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้งไม่แข็งกระด้างเวลาย่างออกมาแล้ว สีสันสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ พร้อมสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด เข้มข้นถึงเครื่องกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมเนื้อหมูที่จะใช้ทำหมูสเต๊ะของเรากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมานั่งหั่นหมูให้ยุ่งยากกันแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เครื่องหั่นหมูหั่นเนื้อของแบรนด์ เอส จี อี รุ่น MCX เครื่องนี้ในการหั่นหมูของเรานะคะ ใส่ปุ๊บหั่นออกมาปั๊บเท่ากันทุกๆชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ปกติจะหั่นหมูสเต๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะคะ แต่ถ้าได้เครื่องนี้เราจะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งคนงาน ประหยัดทั้งเงิน คุ้มสุดๆเลยนะคะ แถมยังสามารถเลือกซื้อใบมีดได้ตามขนาดเนื้อหมูที่เราต้องการหั่นได้เลยค่ะ แล้วทางร้านยังแถมฟรีสายยางแรงดันสำหรับล้างทำความสะอาดเครื่องให้ไปอีกด้วยนะคะ เครื่อง MCX ของ เอส จี อี เครื่องนี้พอใช้ไปนานๆ เราสามารถเปลี่ยนใบมีดได้ด้วย ใช้ได้ทนนาน แถมเขามีศูนย์บริการซ่อมให้ตลอดด้วยค่ะ ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้กันยาวๆเลยนะคะ แถมยังรับประกันอีกหนึ่งปีเต็มๆกันไปเลยค่ะ
พอแพรวหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว แพรวก็นำไปหั่นแบ่งครึ่งอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้ เส้นประมาณนี้ค่ะ สันคอหมูหนึ่งกิโล เราจะมาปรุงรสด้วย ผงกะหรี่ค่ะ ผงขมิ้นเพิ่มสีสันสวยงามนะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว กะทิ แล้วก็นมสดค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากับเนื้อหมูดีเลยค่ะ พอเราคนคลุกเคล้าทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว
แล้วให้เราใช้แรป ปิดคลุมไว้ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงให้เข้าเนื้อกันดีเลยนะคะ เตรียมชามน้ำเปล่านำไม้ขนาด หก นิ้ว ใส่ลงไปแช่ค่ะ การที่เรานำไม้มาแช่น้ำให้อิ่มน้ำดีก่อน เป็นเคล็ดลับทำให้ ไม้ไม่ไปดูดเอาน้ำของหมูออก ทำให้หมูของเราจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้งไม่แข็งกระด้างเวลานำไปย่างนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ แล้วต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำจิ้มอาจาดกันต่อเลยนะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเราต้มจนน้ำอาจาดของเราเดือดพล่านได้ที่ดีแบบนี้แล้ว งวดลงนิดหน่อย เข้มข้นได้ที่ดีแล้ว ปิดเตาค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิท แล้วก็นำไปทานคู่กับหมูสเต๊กของเราได้เลยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวาน เค็มตามนิดๆ ปรับปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำจิ้มหมูสเต๊กของเรากันต่อเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนค่ะ ตามด้วย กะทิค่ะ กะทิเราจะใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงมัสมั่นค่ะ เราจะใส่พริกแกงแดงเพิ่มสีสันให้สวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ ใครไม่ชอบไม่มีไม่ใส่ก็ได้ ใส่แค่ พริกแกงมัสมั่นอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ให้เราผัดพริกแกงกับกะทิ ให้หอมเข้ากันดีก่อนนะคะ ให้กะทิแตกมันก่อนค่ะ พอเราเคี่ยวจนพริกแกงหอม กะทิแตกมันได้ที่ดีแบบนี้แล้ว ให้เราใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอเราคนจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่ถั่วลิสง ที่เราคั่วบดเองใหม่ๆหอมๆลงไปเลยค่ะ เพิ่มความ เข้มข้นหอมมันอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ตักชิมดูค่ะ อืม อร่อยได้ที่ดีแล้วค่ะ รสชาติน้ำจิ้มหมูสเต๊กก็จะออกหวานนำเค็มตาม เปรี้ยวนิดๆ ปรับปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนค่ะ พอเราหมักหมูของเราครบเวลาสองชั่วโมงได้แล้วนะคะ หรือใครจะหมักข้ามคืนเลยก็ยังได้ค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นที่เราแช่จนอิ่มน้ำดีแล้วค่ะ เตรียมถาดที่จะใส่นะคะ หมูของเราก็เข้าเนื้อกันดีแล้วค่ะ หยิบหมูขึ้นมา เสียบแทงไป ขึ้นลง ขึ้นลง ตามถนัดเลยค่ะ นี่ จะได้แบบนี้นะคะ ใส่ถาดพักไว้ค่ะ พอเราเสียบหมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปย่างกันต่อเลยนะคะ ใครมีเตาถ่านก่อเตาถ่านย่างได้เลยค่ะ ยิ่งจะหอมอร่อยมากเลยนะคะ แต่วันนี้แพรจะใช้ เตาแก๊สในการย่างค่ะ ใครมีเตาถ่านเตาแก๊สเตาไฟฟ้าจัดไปตามถนัดได้เลยค่ะ นำหมูของเรามาวางเรียงใส่ลงไปค่ะ ย่างด้วยไฟกลางนะคะ แล้วให้เรานำ กะทิ มาจุ่ม ทาลงไป ให้ชุ่มให้ทั่ว หมูดีเลยค่ะ เคล็ดลับทำให้หมูสเต๊กของเรา หอมมันนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ ไม่แห้งไม่แข็งกระด้างค่ะ พอเราย่าง จนหมูของเรา อีกข้างหนึ่งเริ่มเหลืองได้ที่ดีแล้วก็กลับนะคะ
แล้วก็ จุ่มกะทิ ใส่ลงไป จะได้ฉ่ำๆนะคะ ไม้ไหนที่เราย่างสุกเหลืองก่อนก็ เอาขึ้นก่อนได้เลยนะคะ อืม ช่ำๆ น่ากินสุดๆเลยค่ะ หมูสะเต๊ะของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ น้ำจิ้มอาจาด แล้วก็ ขนมปังย่างกรอบๆหอมๆ เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากัน รับรองอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูหมูสะเต๊ะของเรากันนะคะ จุ่มลงไป น้ำจิ้มเข้มข้นสุดๆ สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ อืม อร่อยมาก ตัวหมูนุ่ม นัวหอมนมสด หอมกะทิ หอมผงกะหรี่ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดทานคู่กับน้ำจิ้ม น้ำอาจาด แล้วก็ขนมปังปิ้ง เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากัน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ หมูสะเต๊ะสูตรทำขายได้จริง สูตรนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ